สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับการฝังบล็อก ผนังบ้านเราเนี่ยนะฮะซึ่งซึ่งเป็นเป็นรูเป็นเรื่องที่ จะจะทำกันประจำสำหรับบ้านปลูกใหม่ซ่อมแซมอะไรทุกอย่างนะบล็อกเนี่ยมันจะมีสามชนิด ก็คือเป็นพลาสติกพวก พี อี เป็นเหล็ก นะฮะแล้วก็พลาสติกแข็งนะฮะพลาสติกเหนียวแล้วก็เป็นบล็อกไม้นะฮะมันจะมีสามแบบรุ่นเก่าก็คืออันนี้บล็อกไม้ ดังนั้นการฝังบล็อกไม้เนี่ย ก็จะมีการตีตะปู เพื่อจะยึดเนี่ยลักษณะนี้แหละครับ ตีตะปูยึด ฉะนั้นเราเราต้องเจาะให้ กว้างกว่าบล็อกเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ซม เซนครึ่ง เพื่อจะเอานี้ปูเนื้อปูนกับทรายละเอียดเนี่ยปรับเข้าไป ให้มันเสมอกับผนังเลยนะอย่าให้มันสูงกว่าให้เสมอเลยนะครับต่ำกว่านิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะฮะ อ่าแล้วก็ ที่เหลือนี่ก็จะเป็น เราจะใส่พวกปูนแทรกเข้าไป ใช้ปูนให้เข้มหน่อยเพื่อการยึดเกาะนะฮะ ส่วน ส่วนส่วนเหล็กนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเหล็กนี่มันจะมีเบ้าของมัน ตัวนี้เราจะไปแกะนะแกะนอกจากว่าเราต่อบล็อกกันเราต้องแกะตัวนี้ออก เพื่อจะร้อยสายลงมา แต่เราจะไปแกะหมดนะถ้าเกิดลงล่างเราก็แกะอีกไอ้สายลงล่างได้ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นตัวยึดปูน บางคนไปแกะหมดเลยการยึดมันก็ไม่มีอะไรมันจะได้ยึดขอบเฉย เราจะแกะที่จำเป็นเมื่อเวลาเราร้อยสายอย่างเงี้ยครับ บล็อกล่างเนี่ยมันก็จะร้อยลงมา อ่า แล้วก็เหล็กนี่มันจะมีความคงทนตรงที่ว่าสกรูยึดเนี่ย มันแข็งแรงกับบล็อกไม้ เพราะไม้เนี่ยเมื่อเรายึดไปแล้วเนี่ยเร่งมากมันจะแตกหลวม อ่าเราก็จะแก้ได้แก้ได้โดยการว่า บางทีมันมันมันหวานไปเลยอย่างเงี้ย เราก็จะแก้ได้โดยการตีเศษไม้เป็นไม้สักเนี่ยอัดเข้าไป อ่าบางคนนี่ขันจนหลวมไปเลยแล้วก็ต้องย้ายตำแหน่งใหม่ ย้ายเป็นบ่านี้กับบ่าล่างในในใน ในปลั๊กมันจะมีซ็อกเก็ตของมัน นะ มันจะย้ายย้ายย้ายตำแหน่งได้มันก็จะจะจะแข็งจะแข็งแรงจาก center เนี่ยผมให้ดูตรงนี้ครับ เนี่ยเราสามารถจะย้ายมามุมนี้ก็ได้มุมกลางก็ได้นะมันมีตำแหน่งของมันอยู่ นะฮะตำแหน่งนี่สำคัญครับถ้าเกิดรูนี้มัน มันหลวมแล้วใช้ไม่ได้เราก็จะหนีมาตรงนี้แทน นะฮะ เพราะนั้นปัญหาเรื่อง เรื่องเรื่องบล็อกเนี่ยสำคัญครับ ดังนั้นข้อดีข้อเสียนี่มันคืออะไร กรณีไฟรั่ว บล็อกไม้ไม่ค่อยมีปัญหา ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะไม้มันเป็นไม่เป็นสื่อไฟ นะผ่านผ้าเทปไม่ดีแล้วมันหลุดอะไรนี่ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าเจอความชื้นไปมันก็จะมีอันตรายเราต้องเช็คดูแต่ถ้าเผื่อเป็นเหล็กเนี่ย ถ้าเกิดการรั่วนี่มันลงดินเลย เมื่อเกิดสาย L สายโหลดเนี่ย หลุดไปโดนอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกครับ ว่ามันรั่วเพราะว่าเราเอาฝาปิดแล้วเนี่ย ลงดินเลยครับ ลงดินเลย นะมันมันมันก็ ข้อดีข้อเสียคืออย่างนี้ครับแผ่นไม้เนี่ย การยึดมันก็จะมีตำแหน่งอย่างที่ผมนำเรียนเนี่ยถ้าตำแหน่งนี้ไม่ได้เราก็จะเลื่อนมันเป็น บนสองรูล่างสองรูแล้วแต่เราจะเลื่อนเอาอ่า ไม่เป็นฉนวน ไม่เป็นสื่อไฟ และและไอ้พวกนี้พลาสติก พี อี นี่คือว่า ใช้ฝัง ประโยชน์ก็คือว่าเราเราจำสายมากเนี่ยมันสามารถจะไปขุด ขุดพื้นปูนเนี่ยให้ลงไปลึกได้ นะแต่เมื่อเป็นกรณีบ้านติดกันเป็นทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์นี่ต้องระวังให้ดี เมื่อเราขุดไปไปทะลุอีกบ้านหนึ่งซึ่งอันนี้ผมเคยเจอปัญหามาแล้ว ต้องไปขอโทษเขาอะไรเขา เพราะว่าช่างมันทำ ไม่รู้เท่าถึงการไปทะลุบ้านเขาเลย เขากลับมาเขาก็โวยวายดังนั้นการขุดพวกนี้สำคัญครับ เราฝังพอดี พอสมควร อย่าไปใช้สว่านทะลุทะลวงไปมันก็จะทะลุไปอีกบ้านหนึ่งนะ อันนี้ก็ใช้ได้ พี อี นี่ก็ แน่นหนาครับ เดี๋ยวปล่อยยึดเนี่ย โครงสร้างเขาก็ใช้ได้ บางบางบางแห่งนี่ผมไปดูหลายปียังไม่เห็นมีปัญหาเลยเลย นะผมก็เลยนำเรียนสิ่งเป็นประโยชน์เหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบว่า อุปกรณ์พวกนี้ เราต้องรู้จักรู้จักการใช้ อันนี้มันเป็นการฝัง ฝังลึกนะ บล็อกอันนี้ก็เหมือนกันครับมันจะมีสองแบบก็คือก้นลึกก้นตื้น อยู่ที่เราจะใช้ขนาดว่าสายเราจำเนี่ย เยอะไหม หรือว่าเป็นแค่สวิตช์ดับธรรมดาตื้นๆนี่ก็ฝังได้ ดังนั้นการทำงานของพวกนี้เราต้องเลือกใช้เอานะอย่างนี้กรณีพลาสติกอันเนี้ย เขาก็จะมีบาเป็นโลหะสำหรับยึดสกรู นี่ก็ใช้ได้พอสมควรนะฮะ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งเป็นประโยชน์นี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับ ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะเพราะส่วนใหญ่ ที่แนะนำเนี่ย คือตอบข้อสักถามของเพื่อนๆที่ถามมานะครับสวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ